สวัสดีค่ะอบจ.ปทุมพาเที่ยววันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับวัดบ่อทอง วัดบ่อทองนะคะ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2434 เดิมชื่อว่าวัดราช ซึ่งหมายถึงที่ราดลุ่มอุดมไปด้วยน้ำ ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวมอญที่ย้ายถิ่นฐานมาจากริมแม่น้ำเจ้าพระยา ภายในวัดมีพระพุทธบรมธาตุสุวรรณเจดีย์ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้นานาพันธุ์ทำให้บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความสงบร่มรื่น ลักษณะของเจดีย์เป็นแบบระฆังคว่ำสร้างอยู่บนมณฑปจตุรมุข หน้าบันเจดีย์ประดิษฐานอักษรย่อสสซึ่งได้รับพระราชทานมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุนทนารีนาถนามว่าพระพุทธบรมธาตุสุวรรณเจดีย์ภายในมณฑปเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุและพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุนทนารีนาถได้เสด็จมาทรงเปิดและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยพระองค์เองเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2557 บริเวณภายนอกของพระพุทธบรมธาตุสุวรรณเจดีย์มีกำแพงอิฐมอญก่อสร้างเลียนแบบกำแพงโบราณผนังกำแพงด้านในประดับด้วยหินทรายที่แสดงเรื่องราววิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อน วัดบ่อทองตั้งอยู่ที่ตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเปิดให้เข้าไปสักการะทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นค่ะ